สบายดีพี่น้องปองปายสุขสุขคน เอฟ ซี ทุกท่าน มาพบกับช่องน้องตู่พ่อวงอีกตามเคยมื้อนี้ ซึ่งว่าพ่อวงก็สิได้ซ่อมล้อให้ลูกสาว เนาะ ล้อของลูกสาวอ่ามื้อวานนี้มันก็ นั่งบ่ได้เวลาเพิ่นนั่งมันพับเข้า เนาะแล้วพ่อวงก็สิมากวดเบิ่งว่ามันเป็นย้อนหยัง อ่า เดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่ทันได้ลุกแต่บ่นอนพี่น้องเพิ่นยังให้พ่อได้ซ่อมล้อแล้วซะก่อน แล้วเพิ่นจังสิได้ลุกพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งติดตามนำกันหาสาเหตุของมันว่า อ่าเป็นย้อนหยังอันเวลานั่งแล้วมันพับเข้า เอาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องเราเวลาที่นั่งมันมันพับเข้าแบบนี้ เนาะแล้วบ่ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใด สิได้ค้นเบิ่งทางกล้องมันก่อนอาจจะเป็นย้อนแนวใดน็อตหลุดบ่หรือว่ามันมีตัวหักบ่หรือจั่งใด อ่าพ่อวงสิได้กดกาเบิ่งก่อนเด้อ อืม เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้วมาเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่เด้มันมันจะมีอ่า ล็อกอันนี้นะ มีใจใจตัวนี้นี่มัน ยูไว้เนาะนี่เด้ อ่าน็อตที่จับตัวนี้นี่มันออกนี่นะพี่น้อง แล้วพะวงสิได้หาน็อตมันจับใหม่ นะสมพอดอกเวลานั่งมันจึงพับเข้าแบบนี้ เฮ็ดให้ นั่งยากหนีบข้างเพิ่น และตอนนี้พ่อก็สิหาน็อตมาจับให้เพิ่นก่อนเด้อพี่น้อง มันจะมีน็อตน้อยตัวหนึ่งที่อยู่ในนี้แหละ เออนั่งไปมากัน น็อตไม้ออกเลย น็อตมันไม้ออกแล้วก็เฮ็ดให้หลุดไป เวลานั่งนะพับ ดึงให้มันเข้าล็อกมันก่อน สมพอดอกมันจึงวับขวัมเข้า ตัวนี้มัน เป็นตัว โยออกให้มัน มันยืดออกไปพี่น้องเอ้ย เอา ใช่ไหม หัวน็อต ต้องใส่ตะลุงขึ้นถึง นี่เด้นี่เด้ จังซี่จังบ่เฮียเนาะพี่น้องเนาะ น็อตต้องอยู่ทางถึง อืมแบบนี้ก็ใครแน่ นี่นั่งยำใดกันหนีบก้นยำนั้นนะ ว่ำเขาว่ำเขาหนีบข้างนั่งก็ ยาก อืมได้แล้วป่ะเนี่ยนะ เดี๋ยว ตัวนี้มันก็จะมีล็อกมีมีร่องของมันห้องหับเป็นตัวนี้เบื้องนี้คือกันทั้งหลังคือกัน บัดเวลาน็อตตัวนั้นออกแล้วมันละ มันพับเข้าพับเข้า อืมได้แล้วป่ะเนี่ยนะ สวัสดีสวัสดี สวัสดีไปลูกไปปลุกป้าไหมป้าเอ้ยลุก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  ลุก โอ้ยยังบ่อยากลุก ยังบ่อยากลุกยังบ่อยากลุก มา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 เดินยับก็ได้ยับก็ได้ ยับก็ได้ยับก็ได้ ยับก็ได้ จะเอเป็นอะไร ลุกได้ลุกได้สวยอะไร เนาะ
เดี๋ยวว่า เจ้านั่งบนหลัง
สวัสดีตอนเช้าว่าสัตว์พี่น้องเอ้ยยังบ่อยากลุก เออ หลานชายมาปลุกจนว่า บักโดนๆยังบ่อยากลุก
มี ล้างมาปลุก
เออเห็นว่าหลานชายนะหลานชายคนจบนี่เนาะมา
มาวิ่ง
ปลุก สวัสดีสวัสดีมามาพี่มาพี่ มาพี่ มาพี่
คือไป ไปโอ้
ไอ้ลุกลุกลุก สวยแล้วสวยแล้วไป
ไปลุกไป
เอาลุกอันมัน ไปล้างหน้า
ล้างหน้าลูก
ไอ้
บวง ขอบพุกบาก
ไอ้ตัวกวน
ขอบพุก
ตื่นนอนแล้วเพิ่นก็แล่นไปปลุกป่าแล้วได้พี่น้องเลย
แล้วก็บวง
เย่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  เด้ล้างหน้าแล้วเราบ่ลูกล่ะ เอ้ยมึงดูงามปานใดอ่า จะเอโอ้ยจะไปให้ให้เพิ่นเบิ่งว่าลูกล่ะ เอ้ย ไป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 นุ่งเครื่อง ล้างหน้าถึกน้ำเย็นให้
ได้เลยมาเต็มมาโทรศัพท์
เออเก็บไปโรงเรียนแหละ ยายมันให้หลายมันไอนะ ไอก็กัก เป็นอะไรบัดนี้นะเบิ่งเด้อ มันคือหน้า คือหน้าหยังบัดนี้นะหวีงามๆเลย
กินหนักบนบ่เป็น
<laughs> คือหน้าคนอะไรคนน่ะ หวีหัวยุ่งยุ่งหัวหยองหยองเป็นกระสือเขาเอิ้น
ล้างตุ่มปุ๊บอ่ะอันข้าง
<laughs> หลานจนปบ
ข้าง
หลานเห็นปลาจนปบหัวยุ่งโพด
เออ
นั่นแหละตี
ข้าง
เรียบกันนี่นะ
ข้าง
เรียบแล้วนะ เรียบแล้วเรียบแล้ว แบง
อืม
ไปได้ เมื่อเช้านี้ <laughs> พ่อมาพ่อก็กดการล่อแปลงล่อให้
อืม
ตอนชินนั่งได้นี่เด้
ยัง
แกบบ่บัดนี่นะบ่ได้หนีบข้างนะเต้
เอามากินล้างมือ
คักแล้วบ่
มากิน
มาทางกลางอีก เออ
มึงมึง เรียบ
ฮะ เปีย
งามบ่พี่น้อง จมูก จมูกงามบ่ จมูก
ไอ้เด็กสิบ่งามคนงามนะ คนงามมันก็งามนั่นแหละ
เรื่องนี้แบบ บ่แม่น บ่มังมาเกงแบบ
กระดิ่งหมา หมาเจ้ากระเป๋าทอง
บ่มังมาเกงเกงแบบ มาเกงกระเป๋าทอง
กระแลงกระเป๋าทอง ใส่มากระแลงให้เพิ่น
มันก็หมูเว้ย
เรียกพี่น้อง เปียให้ เฮ็ดงามๆแล้วก็มาแกกุมมัดมือแหละ
เอ็งกุ้งสุด
กันบ่ได้เฮ็ดจังซี่กะฮอดตอนเพลงกัน
วันวัน
หัวยุ่งหัวหยองอีก
เล่นมาแกงกูไปทอง ไอ้เรียบร้อย
อ่า
กุ้งบึกไง
มัดอีกนี่ก็เป็น เปลี่ยนแล้วก็ตั้งเก้าให้อีก เแต่มันอยู่มดมือผมจึงบ่สะ เด้อ
บ้า
ยิ้มเปิ้นเปิ้นในบาดดิน
น่า
<laughs> ยิ้มเปิ้นเปิ้น
น่าจะ น่าจะ โก
น่าแซมกระโตก
ไอ้
เอาละ
ไปอยู่
โอ้ มันได้บุอยู่เด้
เพื่อน ค่อย
มันมั่นมันแน่นปานนี้แหละ
ค่อยไปค่อยมา
มันคอยไปคอยมา อ่ะ ครับ อืม
เอา
เอาละตอนนี้
เอา ดำ
กินดำนี่อีก สิดาวนางงามเข้าห้องน้ำไป อ่างหน้าล้างตาก่อนอาบน้ำก่อนพี่น้อง อ่าเอา
บางคน
สำหรับคลิปนี้น้องตู่พงขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพบกันในคลิปต่อไป
บางคน
ขอฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง มีความคิดเห็นใดก็คอมเมนต์มายังช่องน้องตู่พวงอีกเด้อพี่น้องเด้อ
บางคน บางคน บางคน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้องตู่ เด้อพี่น้อง
ขอ อยากห้ามก็
<laughs> ก็ฝากอยากห้ามโฆษณาเด้อว่าสั่นน้องตู่ว่านะ